เดี๋ยวน้องจะพาพี่ม่อนไปซื้อของ เดี๋ยวน้องเอาแก้วมังกรไปก่อน
อ่ะอ่ะเริ่มแล้วมาวันนี้อยู่กันในช่องสไปโนสนิม
มันมาดีครับ
แล้ววันนี้เราจะมาเล่น map เออเออ map อะไรนะ
Grow a Garden
Go of Grove of Garden เป็นครั้งแรก
Grow a Garden
Grove ก็มันเขียนว่า Grove อ่ะ Grove ที่แปลว่าเจริญเติบโตอ่ะ มาแล้วก็เอาแก้วมังกรมา
ปลูกสวนง่ายๆแก้วมังกรวันนี้เราจะเอาแก้วมังกรไปให้พี่กัน
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เรามีสัตว์เลี้ยงพี่ม่อนสามารถเอาไปใส่สวนตัวเองได้เลย
ตัวไอ้หนองนะ
จับก่อนรับก่อนรับก่อนรับก่อน แล้วพี่ม่อนกลับไปสวนตัวเองกลับสวนตัวเอง แล้วก็เอาหมาวาง
แล้วเราก็จะได้อะไรอ่ะเอามาทำต้มแซ่บเหรอ
ไม่ <laughs> มันไป
ต้มแซ่บเหรอ
ที่อันนี้ตัวนี้อัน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 นี้
เซล ฟีด
แล้วก็ให้พี่ม่อนกดเข้าไป
มันเอาตังรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ห่างกันแค่เพียงแค่ไม่กี่เมตร
กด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 เข้าไป
อุอะอีอะอีอุอะ
แล้วก็หาเม็ด แนะนำเฮ้ยท่านต้องขายแก้วมังกรก่อน
เดี๋ยว
ลืมไปท่านมีแก้วมังกรปะ
ไม่มี
อ๋อลืมไปลืมให้
อยากได้เม็ดเม็ดแก้วมังกรอ่ะ
เดี๋ยวให้ก่อน ฮะ
เม็ดแก้วมังกรอ่ะ
ไม่แก้วมังกรมันแพงอยู่นะ
กี่บาท
อันนี้
มันเอาไปปลูกได้ไหม
ปลูกปลูกไม่ได้แล้ว เอาไปขายเอาไปขาย
เห็นใจคนที่ไม่เคยเล่นบ้าง
เอาไปขายกัน
อ่าแบบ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 
ก็กด
ขุยมันเรามาขุยกับมันกัน
กด ถ้าเรามีอันนึงให้เรากดอันที่สองถ้าเรามีทั้งหมดอ่ะอยากขายทั้งหมดจริงๆให้กดอันที่หนึ่งนะ
อืม
แล้วก็ไปซื้อเมล็ดกด
แก้วมังกรอันไหนวะ
ไม่รู้มันจะมีขายให้เราหรือเปล่า
tomato อันนี้ดรา
พี่ว่าอยากได้อันไหน ลอง
pumpkin no stock
ไม่มีสต็อก
ต้องหานี่ไงได้
ให้ พี่มัน
dragon fruit ไม่ขาย
งั้นจะลองแนะนำให้พี่มันซื้อนี้
ตูมาตู
แล้วก็ไปปลูก ที่สวน
กูชึบ นี่คือ Ender
กลับไปสวน
นี่คือ Ender Pearl นายคว้างไปที่ไหนนายว่าไปถึงที่นั่น
เอ้า กูเด้นจะเล่นกูสวย เดี๋ยวน้องตามเข้าไปนะ
มาปลูกตรงไหนอ่ะ
ปลูกตรงไหนก็ได้เลือกเลย
ขุดไหม
ไม่ต้องขุดปลูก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 เลย อ่ะแล้วก็ลองมันโตแค่นั้นแหละ
โตโตกูบอกให้มึงโต
อย่าอย่าเอาพวกไปตึ้มอย่างเงี้ยนะไม่งั้นมันจะหลุด
หายเลย
หายไปเลย
เคยเล่น Plants versus.
ใช่
Zombies มาก่อนเพราะถ้าเราเอาพวกไปใส่แล้วมันก็จะหายว่าไปกับตา ระหว่างนี้ก็ขอนั่ง รอให้อ้าวหายไปไหนแล้ว
อ๋อเดี๋ยวน้องก็ขึ้นใช่
อ๋อ
น้องก็ขึ้น
ระหว่างนี้เราจะตัดไปตอนที่ต้นไม้มันโต
ไม่คือเรา
โอ้ในตอนนี้ต้นบะเต้ของเราก็ขึ้นแล้ว
ได้เดี๋ยวน้องไปซื้อเฮ้ยน้องมีอันนี้เดี๋ยวน้องวางให้มันเป็น
อ่ะเราจะตัดไปตอนที่
เดี๋ยวน้องวางให้นะ
ที่เราออกไปนอกรั้ว
มาแล้วจัง
โอเคออกมานอกรั้วแล้วอ่ะ
ต้องแต่มอนต้องแต่มอน
ตอนนี้เราขอตัดไปที่ไอเสื้อขาวจึ๊บวาร์ปมาแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ มันจะเป็นน้ำอ่ะ น้ำอ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะโตเร็ว
อ๋ออ๋อ อ๋อเทคโนโลยี เทคโนโลยีว่ะ
มันก็ร้อนนะมันเป็นน้ำเฉยๆ
เทคโนโลยีเอ้ยหมา
แพงมากแพงอยู่แพงอยู่
เราจะตัดไปตอนที่ต้นไม้เราโตเออใช่
มันแพงเป๊ะๆเลยล่ะ
เอออีกเดี๋ยวพอต้นไม้สมบูรณ์ปุ๊บเราจะตัดไปทัน
เฟอร์นิเจอร์กันเถอะอันนี้อัปเดตมาใหม่
หมาเป็นไรอ่ะ
เห็นมันอัปเดตมาก็เลยชวนพี่มอนมาเล่น เอาไม่เท้า
อ่ะเอาอย่างน้อยตอนนี้ในขณะนี้เราก็ได้ทำการนำเมล็ดมาเพิ่มเพื่อจะมานำเม็ดบักเตดมาเพิ่มนะ เพื่อทำการปลูกมึงทำอะไรเนี่ยปวดขี้เหรอขออภัยคนที่กำลังกินข้าว ปลูกเลยต้นบักเตด เต่าป่วยไม่สวยงาม ดูต้นบักเตดนี่ดิมันกำลังโตขึ้นเรื่อยๆต้นบักเตด
ตอนนั้นว่าน้องมีอันนี้ดองอยู่
อ่าเรากำลัง
นี่น้องมีอันนี้ดองไว้เดี๋ยวมันปลูกเอง
อ่าเราจะทำการไปสำรวจ บ้านคนอื่นกันนะว่าไปตรงนู้นกัน
ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นกัน
มาแล้วมีนกกีวี
อุ้ยเฮ้ย
แล้วก็เต่าป่วยไม่สวยงาม
โอ้ย
น่าปีนว่ะ ทำอะไรได้วะเก็บได้ไหม ความอยากรู้อยากเห็นส่วนตัว โอเค เต่าป่วยไม่สวยงาม
งอนนะอุ้ย
โอ้ยเชี่ยน้ำมัน
บักเตดอันใหญ่แต่ว่า
ต้นปะเตดอะ
ถ้าใช้บักโปะอะ
เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อวันยังไงมันงอกแล้ว
อยู่ไหนวะ
ต้นปะเตดเรางอกแล้ว
อยู่ไหน
ต้นปะเตด
อุ้ยเห็นเรื่องแมง
เรื่องแสงอะอะไรเบื้องแสเรื่องเรื่องแสง
ถุย
เพราะฉะนั้นต้นปะเตดเรางอกแล้ว ต้นปะเตดแล้วมีสัตว์เลี้ยงช่วยอะไรได้อะ
สัตว์เลี้ยงเราสามารถป้อนอาหารสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ
โอ้ยแล้วเราต้องมีอาหารในการให้สัตว์เลี้ยงในการกินน่ะ
ผลไม้ก็ได้ถ้าเราแบบแบ่งออกมา ไม่เฉย ไม่มีอะไรหรอกมันเคียวอีนี่
โหให้สัตว์เลี้ยงระดับคอมมอนมาด้วย
คอมมอนคืออะไร
กาก
อืมอีแน่
เฮ้ยอยู่นิ่งนี้อยากรู้ว่าสตัดอะไรมันลดไอ้ บักหำหน่อย
มึงหยุดบอกว่ากูให้อันคอมมอนได้ไหม
บักหำหน่อย
คือคอมมอนมันก็ดีแค่ไหนแล้วมึงรู้ไหมไข่อันนึงเนี่ยมันหลักหมื่นเลยนะเว้ย แค่เกินมาเฉยๆ
โอ้กูไม่รู้อ่ะ
เอาแม่นปะตัวใหญ่มาก
Please man please man please man
ไม่ชอบเลี้ยงตัวเล็กอะ
ใครพุ่งมา
หื
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับต้นปะเตดกู เฮ้ยอย่าอย่ามายุ่งกับต้นปะเตด
เฮ้ย
เฮ้ยเห็ดปะ
กูว่ามันไม่น่ายุ่งแล้วแหละมันมีเห็นซะขนาดนั้นอะ
เฮ้ยอย่าต้นปะเตดอะไร
อะไรอะไร
ขอ please bro please ขอได้ไหม <laughs> ล้อเล่น bro มันคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือระเบิด
ไม่มันคือมะเขือเรืองแสง
โอ้ย น้ำมันปลาหมึก เฮ้ยน้ำมัน พิมพ์เลย
ถ้ามันเป็นแถบอยู่ตรงรับรับรับ
เอาดิ
รับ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 
เอาดิ
เอาไม่ใช่
โอ้ย
ถ้าลองดูดิเขาให้อะไรมา ว้าว อันนี้ขายไม่ได้นะ น่าจะเล็กเกิน
คือเอาไปปลูกเหรอ
อ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่าจะเก็บไว้
ลองวางดูดิ
น่าจะเก็บไว้น่าจะเก็บไว้ ทำไมไม่ อ๋อ
ลาวามัชรูมโอ้นี่มันเริ่มแตกหน่อแล้ว
ตักหนอใช่
คลิปนี้อาจจะมีความยาวไม่
มันต้องรอ
มากก็น้อย ตูมาตู ตูมาตู หลุดจะหลุดจะรั่ว
คือเรามีเยอะมาก
ยูมี่ garden
เรามาดูของกันก่อน เราไม่มีอะไรเลย
สไปโนขึ้นสนิม
เราว่าเราอยู่ดีๆไม่ดีมันมีต้น
เอ้ยรู้จักสไปโนขึ้นสนิมไหมไอ้หมวก
อืมอืมอืม
ไอ้เต่าป่วยไม่สวยงามเฮ้ยครอนซีดอะ โอ้หนึ่งร้อยสามสิบห้า
เอาไหม
Robux
มาเร็ว
โอ้
มาที่ร้านขายของ
ซีด orange tube เบอร์เบอรี่
เอาไปดู
สตรอเบอรี่คารอท
เอาไปสิไม่เอา
เฮ้ยคืออะไร เอาไปปลูกได้ไหมเราไปแลกเป็นเมล็ดได้ไหมอ่ะ
เอาไปปลูกไม่ได้เราต้องเอาไปขายแล้วก็เอาไปซื้อเมล็ดแทน
อ่าใช่ไงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีไง
อืม
งั้นต้องรอมันเกิดสถานเดว
ชิชิดี
โอ้ผิดร้านเฟล เฮ้ยกูอยากขายไอ้เคียนี่
เดี๋ยว นี่คือก้อนอะไรอ่ะ
แต่มันเหลือเชื่อมากแก้วมังกรยี่สิบกว่าโลอ่ะ
ม่อนมาซื้อมาเขากระบองเพชรเร็ว กระบองเพชรตังค์มันครบเปล่าวะ ตังค์มันไม่ครบรอแป๊บเดี๋ยวไปเอาของมาให้
เหี้ยอยู่ๆ
เดี๋ยวมันมีกระบองเพชรอยู่ม่อนลองกดซื้อดิ
ไป เดี๋ยวกอมเพชรมันให้ผลผลิตได้ใช่ไหม
อุ้ย
ชึบวับตึง
ให้ได้แน่นอน ให้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อน้องเคยเล่นมาก่อน
โอ้ยเคยเล่นเกมนี้มาก่อนนิ่งไว้มีมเก่าแล้วว่ะ
อืมก่อนละ สวยมาก
เต่าป่วยไม่สวยงาม
เดี๋ยวมันมาเจอน้องที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยสะดุ้งคอยสะดุ้ง
เอาไปขายนะ เอาไปขายนะ
คอยสะดุ้ง
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวน้องให้พ่อเอาไปขายพี่ว่าจะได้มีตังค์ไปซื้อแก้วมังบินนะ
คอยสะดุ้ง
อืมมันนี้ลูกใหญ่สุดละ
ได้ ตอนนั้นมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
แล้วก็เดินไป
กูต้องการขายทุกอย่างนั่นเนี่ย
อืม
เอ้ยหายหมดเลยไอเห็ดแดงด้วย
อ่ะ ไอ้แดงมาขายได้
มันปรากฏรูปหัวใจไปก็หมายความว่ามันล็อกไว้ไม่ให้ขาย แล้วไหนอ่ะ
อืมขาย
ไหนแก้วมังกร watermelon
ไม่ใช่แก้วมังกรน้องบอกกระบองเพชรลุงโง่เปล่า
อุ้ย
อืมกระบองเพชร
อุ้ย ไม่ไปเข้าไม่เข้าเลยนะ
เฮ้ยน้องมีอีกอันเดี๋ยวน้องช่วยนะ อีมากนะโอ้สอง
เอาตังไอ้นี่หายไปไหนแล้ววะ
อะไร
มันใช้ได้แป๊บเดียวใช่ไหม
อ๋อมันใช้ได้แบบเดียวเอาต่อไหม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะโกงเกินไปแล้วคนดูจะด่าเข้าใจไหม
มีสองอันอะ
เข้าใจไหม
หายตัวแม่งเลย
มาเราจะทำให้มันดูเป็นระเบียบมากที่สุด เต่าป่วยไม่สวยงาม ไอ้ว่าแต่ไอ้นั่นราคาเท่าไหร่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นอ่ะไอ้ไอ้ที่รดน้ำอ่ะ
อ๋ออยู่ท้ายสุดตรงนู้นอ่ะไปดูได้
โอ้ยแบบแค่เดี๋ยวกูมาโอ้ย
แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า
ช็อป ไม่ใช่ตรงนี้ กำลังวิ่ง ด้วยความเร็วระดับเหนือแสงอาทิตย์
ยังไงพ่อก็ตามหลังน้องอยู่ดี
จะทันละเด้
เนี่ยพ่อดูดูไข่มันกี่บาทแล้วมาบอกระดับคอมมอนไข่แม่งกี่บาทดูด้วยไม่ใช่อันนี้
อ อ้าว ไม่เห็นสัตว์เลี้ยงเลย
อันนี้
ไม่เห็นมีเลยเลย
อุ้ยอันอันสุดมันจะมีไข่ อ้าวเหรอทำไมถึงไม่มีอ่ะ
ไหน ไหนลองลองดูดิ
อีม่าของกู
ว้าวเฟอร์นิเจอร์ แล้วที่รดน้ำมันอันไหนแล้วเนี่ย
ทำไมของอีม่า ดูราคาราคาหมดหมด
ว้าว เราจะไปดูแบบเต่าป่วยไม่สวยงามมันนะ
หมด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  คืออะไรอ่ะ โอ๊ยแล้วค่ะมันจะไปดูได้ดูราคาที่ตั้งไว้ด้วย
โอ้
โอ้ยแม่
แล้วไอ้นั้นน่ะที่รดน้ำมันโอ้ย
อันนี้ดูราคาไข่ด้วยดูราคาไข่นี่ซื้ออันนี้ไป
อ๋อ มันยังมี ร้านเดียวร้านเดียวอยู่เลยพูดผิดโทษทีร้านเดียวอยู่
แพงมากเลยนะ ถือว่ามันแพง
เอ๊ะว่าแต่ตังยืนคุยกับผีอยู่เหรอ
ฮะ ไม่ มันดูตัว
โอ้ย Robux เต็มไปหมดเลยเอ้ย
อะไร เอ้ย
อ๋อมีปุ่มวิ่งด้วยเหรอ
ไม่มี ทำไมแก้วทำไมต้นแก้วมังกรของคนอื่นมันเล็กจังวะ แล้วดูของน้อง
มีแต่ของคุณนั่นแหละที่ใหญ่
แล้วจะเก็บยังไงวะ
ใหญ่แบบเบิ่มๆเลย
เก็บยังไงวะทุกคนเราเปลี่ยนแบบกันเถอะ
อย่าเย้
นี่จะมาแนะนำแบบนี้
มารักของเขาละ
ที่มัน
อ่า อ่า
ก็ ก็อยากเป็น
เอ้ย ดูซีดละ
เออ
มันก็มังกรเกิด
บุญ บุญบุ
โอ้ไม่มีเออ แค่ก็ซีดเลยนะ
ตาละเล่ตาละละก็คักกันดีละกัน
อ๋อ ไม่เก็ต
ฮะ ฮะ
เอาล่ะสำหรับการเล่นใน
หนู
part แรกก็จะจบไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าคุณดูคุณอยากให้มี
เป็น
part สองก็จงกดไลค์กด subscribe ซะ เพื่อให้มี part สองต่อถ้าไม่ถ้าไม่มียอดไลค์ subscribe จะไม่มี part สองต่อนะจ๊ะ สไปโน